สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้เรากำลังจะย่างไปบ่อกบนะคะ เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ แฟนก็เลยเอากบมาผสมพันธุ์กันนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าเขาจะจับคู่กันหรือเปล่านะคะ ครั้งก่อนที่เราทำคือจับคู่แค่ 2-3 คู่เองนะคะ ไม่ได้ผล ครั้งก่อนฝนตกแรงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ในโดมแล้วนะ เหมือนเดิมไปดูกันนี่จะเป็นการผสมกบ น่าจะเป็นครั้งที่5นะคะ ครั้งที่4ไม่ได้ผล ครั้งที่3ก็ไม่ได้ผลนะคะ ขายนิดเดียว แต่มาดูกันว่าครั้งนี้เขาจะจับคู่กันเยอะหรือเปล่า ไปเบิ่งกันเลยจ้า ตอนนี้อยู่ในโดมนะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่อยให้อาหารนะคะ คนเห็นไหม เอ๊ะ อันนี้กระชังบก อ้าว ตัวใหญ่แล้ว อ้าว โอ้ เห็นไหมที่พื้นใหญ่มากเลยจ้า กลิ่นหมูนะคะ อันนี้ เบิ่งจ้า ตักออกนะคะ ตักแล้วก็มาใส่ในกระชังบกนะคะ แล้วก็จะคัดแยกอีกทีหนึ่ง เร็วมากเลย สงสัยมันจะเห็นเงา แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะคะ โอ้ นี่ไง จับเยอะอยู่นะคะ ไข่อยู่ใส่เนาะเห็นไหม บางตัวมันไข่ออกก่อนแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้จับคู่เยอะอยู่นะคะ มีหลายคู่ ยังกอดแอวกันอยู่เลย เห็นบ่ เห็นบ่ อ้าว อันนั้นซ้อน3เห็นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปถ่ายตรงที่ขอบโดมจ้ะ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆกัน ไข่แล้วจ้า เห็นสีดำๆไข่แล้วจ้า เห็นสีดำๆไหมคะ สีดำเนี่ยคือไข่ที่ผสมแล้วนะคะ ส่วนตัวที่มันเป็นก้อนๆก็คือไข่ไม่ผสมนะคะ ไข่ฟอ มันไม่ให้ตัวผู้ กอดเอวมันนะคะ ไม่ให้ตัวผู้ผสมนะคะ โอ้เยอะอยู่ ทุกคนบางคู่ซ้อน3นะคะ ทำไมถึงซ้อน3ล่ะ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ต้องขึ้นตรงนี้นะคะ เวลามันเห็น ก็จะกระโดดไป เห็นไหม ทุกคนคะซ้อน3เห็นไหม คู่มีตั้งเยอะแยะนะคะ ไม่จับซ้อน3ก็มีนะคะ ดู ซ้อน3ตัวนี้ก็จะซ้อนอีกเหรอ นี่ค่ะ ได้ผลแล้วจ้า รอบนี้คงจะได้ ลูกออสเยอะ คงจะได้หัวกบเยอะนะคะ เพราะรอบที่1ก็ได้น้อย รอบที่2ได้เยอะ รอบที่3ก็ได้น้อย รอบที่4นี่คือ ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือรอบที่5รอบนี้คิดว่าจะได้เยอะ เพราะว่าเห็นไข่อยู่ที่ติดตาม ยอดหญ้าเป็นจุดสีดำๆนี่คือเยอะนะคะ โอ้ยมันกำลังไข่ออก มีตัวที่กำลังไข่ด้วย เพราะว่ามันไม่ให้ตัวผู้ผสมนะคะ โอ้ยซ้อน3ซ้อน4นะคะ ทำไมถึงซ้อนกันล่ะ โอเคเยอะอยู่ รอบนี้น่าจะได้ หวกเยอะนะคะ ร้อนเลยนะจ๊ะ เห็นไหม ตื่นมาก็ร้อนเลยนะคะ6 โมงแดดออกแต่ตี 5นะคะ ตี 5:30นี่ เปิดผ้าม่านออกนี่แดดส่องเข้าในบ้านเลยนะคะร้อนหลาย อากาศร้อนนะคะ เราจะทำงานหรือทำอะไรต้องตื่นแต่เช้ามาทำนะคะ เพราะว่าตี 5:30นี่ท้องฟ้าสว่างแล้วนะคะทำแต่เช้า มันถึงจะได้ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าแดดออกเริ่มออกมาเนี่ย8 โมง 9 โมงนี่คือร้อนมากนะคะ ร้อนสุดๆนะคะทำอะไรก็ต้องทำแต่เช้า พอแดดร้อนเราก็พักนะคะ อย่าไปสู้กับแดดเยอะ เพราะว่าอากาศร้อนมันไม่ดีนะคะ กำลังเกาะเอวกันอยู่นะคะ ซ้อน3เลย เดี๋ยวค่อยมาจับแยกนะคะ แดดออกแล้วก็จะให้อาหารกบนะคะ นี่ออกแล้วก็ไปใส่ตรงนู้น เนี่ย ก็ไปใส่ตรง กระชังบกไว้นะคะ ตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็กนะคะ
ฝากติดตามช่องทางอาร์ตโฮยาเกษตรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ